คุณผู้ชมครับผู้เสียชีวิตจากการประท้วงในอิหร่านที่มีจุดเริ่มต้นมาจากกรณีที่หญิงอิหร่านวัย 22 ปีเสียชีวิต หลังจากถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็น 11 คนนะครับ ในจำนวนนี้ 4 คนเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคง การประท้วงได้ขยายวงลุกลามไปทั่วประเทศโดยที่ไม่มีแกนนำ ขณะที่ผู้ประท้วงก็คือประชาชนจากทุกภาคส่วนที่ต่างรู้สึกไม่พอใจ กรณีที่มาชาอามินีหญิงอิหร่านวัย 22 ปีเสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัวโทษฐานสวมฮิญาบอย่างไม่เหมาะสม ผู้ประท้วงบางส่วนจุดไฟเผาผ้าคลุมศีรษะเพื่อแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงเพื่อบังคับให้ต้องแต่งกายอย่างเหมาะสม ในขณะที่ตำรวจก็ใช้กำลังสลายการชุมนุมในหลายพื้นที่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากการประท้วง 11 คน ในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง 4 คน ภาพของการประท้วงแบบนี้ยังพบเห็นได้ในอีกหลายเมืองของอิหร่าน เช่นเดียวกับนครโทรอนโตของแคนาดาที่กลุ่มผู้ประท้วงออกมารวมตัวกันเพื่อแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้เสียชีวิต รวมทั้งผู้หญิงชาวอิหร่านทุกคน ขณะที่ชาวเคิร์ด ชาวอิหร่าน และชาวเยอรมันในเยอรมนีมากกว่า 500 คน รวมตัวกันในกรุงเบอร์ลิน มีการตัดผมประท้วงพร้อมกับส่งเสียงเรียกร้องอิสรภาพให้ผู้หญิง เช่นเดียวกับชาวอิหร่านที่อาศัยอยู่ในนครอิสตันบูลของตุรกีก็ออกมารวมตัวประท้วงด้วย ขณะที่รักษาการข้าหลวงใหญ่สิทธิ มนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
That Ms. Amini was beaten on the head with a baton
เรียกร้องให้มีการสอบสวน สาเหตุการเสีย
and her head was banged against the vehicle by so-called morality police.
ชีวิต ของอามินี เนื่องจากมีรายงานว่าเธอถูกตำรวจใช้กระบองตีที่ศีรษะและจับศีรษะของเธอกระแทกเข้ากับยานพาหนะ แต่ตำรวจปฏิเสธพร้อมกับอ้างว่าเธอมีภาวะหัวใจล้มเหลวและไม่ได้ถูกทารุณกรรมใดๆ ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลที่ได้จากครอบครัวซึ่งยืนยันว่าเธอไม่มีประวัติเป็นโรคหัวใจแต่อย่างใดครับ